ไอ้ตาย สุโก้ย เสียนเซียน ตั้งแต่กลับมานายหมกมุ่นเอาแต่อยู่หน้าคอม นายกำลังทำอะไรกันแน่ ฉันกำลังศึกษาหาความรู้เพื่อทดลองน่ะ อะไรนายดูอะไร นายดูอะไรอยู่กันแน่ โอลิมปิก ญี่ปุ่น นาย เย่เอ๋อ มื้อเย็นเธอบอกว่าเธอไม่รู้สึกอะไรใช่ไหม ตอนนี้ฉันได้บทเรียนใหม่มาเยอะ ครั้งต่อไปเธอจะต้อง เรื่องนั้น ไม่ต้องหรอก มีจดไว้ในสมุดด้วย รู้งี้ไม่พูดออกไปดีกว่า นี่เขาจะทรมานเราหรือไง เย่เอ๋อ คืด มีสายเข้า ดึกป่านนี้แล้วใครโทรมากันนะ ฮัลโหล คุณเฉียวครับ ขอโทษที่รบกวนนะครับ คือคุณเหลียงเซียน เธอมีอะไรจะบอกกับคุณ ขอให้คุณมาพบหน่อย เหลียงเซียนหล่อนยังมีอะไรจะคุย ไม่ไป คือแบบคุณเฉียว เธอบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับภรรยาของคุณ แถมเธอบอกว่าจะอดอาหารจนกว่าคุณจะพบ เหลียงเรื่องเกี่ยวกับเย่เอ๋อ เหลียงเซียนคิดจะก่อปัญหาไม่เลิกสักที เข้าใจแล้ว อีก15 นาทีฉันไปที่นั่น กรุ๊ปเลือดของเย่เอ๋อคือเอ็น แม่ของเธอก็เป็นเหมือนลูกหลานของตระกูลเหลียง DNA ของเย่เอ๋อกับเหลียงเพ่ยเราก็เป็นคนเช็คมากับมือ เรื่องที่เหลียงเซียนพูดถึงนั่นมันอะไรกันแน่ ไร้สาระ เป็นอะไรไป ใครโทรมาเหรอ ไม่มีอะไรหรอก เหลียงเซียนคงกำลังโกรธแค้น เขาต้องอยู่ในคุก ฉันจะออกไปดูหน่อยว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ เรื่องตัวตนของฉันเหรอ ฉันรู้ดีอยู่แล้วพ่อของแม่ฉันคือใคร ฉันจะไปกับนายด้วย ฉันจะไปดูหน่อยซิว่าเธอจะแต่งเรื่องอะไรขึ้นมาอีก ก็ได้ งั้นพวกเราไปกัน ห้องสอบสวน คุณชายเฉียว เชิญด้านในครับ อืม นายเฝ้าอยู่ด้านนอกก็พอ ครับ เฉียวฉินเซียน ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องมา เฉียวฉินเซียน ถ้าเธออยากรู้ความจริงที่แท้จริงของเหลียงเย่ก็ คุณพูดอะไรเกี่ยวกับตัวฉันเหรอคะ เหลียงเย่ นี่เธอพาเหลียงเย่มาด้วย เธอไม่กลัวรู้ความจริงว่าจะกระทบจิตใจของเหลียงเย่งั้นเหรอ ฮึ งั้นฉันยิ่งอยากรู้เลย คุณจะพูดอะไรจะกระทบจิตใจฉันงั้นเหรอ เธอ ฉันไม่มีเวลาให้คุณหรอกนะ ฉันให้3 นาที หากคุณพูดแต่เรื่องไร้สาระก็ คุณรู้นะว่าต้องเจอกับอะไร ฉินเซียน เธอจะทำแบบนี้กับและลูกของฉันไม่ได้ นี่เธอคิดจะให้พวกเราอยู่ในคุกจริงงั้นเหรอ อย่าลืมล่ะ ว่าฉันเป็นป้าของเหลียงเย่ ยังเหลืออีก2 นาทีครึ่ง เธอ ฉินเซียน เมื่อกี้ฉันได้ยินตำรวจคุยกันแล้วว่า ฉันกับลูกทำถูกกล่าวข้อหา ไม่มีเจตนาฆ่านั่นเป็นฝีมือของเธอใช่ไหม เธอไม่คิดจะปล่อยพวกเราไปแล้วอยู่ใช่ไหม ถ้าหากคุณคิดจะพูดเรื่องแค่นี้ งั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ต่อ เหลียงเย่กลับกันเถอะ เดี๋ยวสิ ฉินเซียน คุณชายเฉียว ฉันจะยอมบอก ฉันทำเรื่องไม่ดีเอาไว้หลายอย่าง แต่เรื่องตัวตนของเหลียงเย่น่ะ ฉันพูดจริง ขอร้องล่ะ ลูกชายของฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ปล่อยเขาไปเถอะนะ แล้วฉันจะบอกความจริงเกี่ยวกับเหลียงเย่ให้ฟัง พูดมา ถ้าหากคุณบอกความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเย่เอ๋อ ผมจะเก็บเรื่องเสี่ยวมี่หยุนไปคิด เธอปล่อยลูกชายของฉันไปก่อนสิ ฉันจะบอก เราจะบอกเขาง่ายๆไม่ได้ ไม่งั้นเราตายแน่ เราจะต้องหาวิธีให้เขาปล่อยมี่หยุนไปก่อน เหลียงเซียน คุณคิดจะทำอะไร คุณน่ะไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการหรอก ก็เผยความชั่วตัวเองออกมาเลยนะ คิดว่าพวกเราจะเชื่อคำพูดโกหกของคุณง่ายๆเหรอ หุบปากนะเหลียงเย่ ฉันไม่ได้คุยกับเธออย่ามาคิดว่าฉันไม่รู้นะ ที่เธอมาที่นี่เพราะอยากจะมาเยาะเย้ยฉันใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ ก็คุณมันน่าสมเพชนี่นา เหลียงเซียน คุณคิดจะเอาตัวเรื่องตัวตนที่แท้จริงมาต่อรองกับสามีของฉัน แถมยังให้ฉันหุบปาก คุณนี่มันไร้ยางอายจริงๆ แกมันตัวนำหายนะมาให้ฉัน ถ้าแกไม่ปรากฏลูกชายของฉันก็ไม่มาเจอเรื่องแบบนี้ ฉันจะจัดการแก เย่เอ๋อ อ้าก ไสหัวไป ลืมไปเลยว่าเย่เอ๋อเรียนศิลปะการต่อสู้มา ไม่มีอะไรต้องห่วง เหลียงเซียน ใครมันให้ความกล้ากับคุณมาสู้กับฉัน อึกเจ็บ อย่ามาทำอะไรบ้าๆนะ ที่นี่มันสถานีตำรวจ เรื่องนั้นฉันก็รู้ดีหรอกค่ะ คุณทำตัวหยิ่งยโสเสียจนฉันลืมไปเลยว่าที่นี่มันเป็นว่าคุณเป็นนักโทษ เย่เอ๋อ เลิกต่อปากต่อคำกับเธอดีกว่า เสียเวลาปล่อยให้เธออยู่ในคุกจนตาย พวกเรากลับกันดีกว่า อะไรนะ อยู่ในคุกจนตาย ไม่ได้การ เย็นไว้ เราต้องหาวิธี ถ้าต้องการออกจากคุก ฉันจะบอก ฉันจะบอกก็ได้ ฉันมีหลักฐานเกี่ยวข้องกับพี่สะใภ้ของฉัน พี่สะใภ้ พี่สะใภ้ของเหลียงเซียน งั้นก็ภรรยาของพ่อเหลียงเย่สินะ พูดมา พี่สะใภ้อะไร หลักฐานอยู่ไหน โอ๊ย เจ็บ ปวดท้อง ปวดท้อง ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการพบหมอ ยัยนี่ คงแกล้งทำน่ะ ฉินเซียน พวกเราพาเธอไปหาหมอเถอะนะ เย่เอ๋อ เธอคิดจะทำอะไร อยู่ที่นี่เธอคงไม่ยอมพูดอะไรแน่ ในเมื่อเธออยากพาไปโรงพยาบาล ก็พาเธอไปโรงพยาบาลกันเถอะ พวกเราจะให้ความร่วมมือกับการแสดงของเธอจนเธอยอมพูดออกมา ใครก็ได้ ครับคุณเฉียว พาเหลียงเย่ไปหาหมอ ครับ โอ๊ยปวดท้องไม่ไหวแล้ว คิดว่าจะบอกง่ายๆงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ เหลียงเย่รอก่อน ฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ฉันล่ะอยากรู้จริงๆว่าเหลียงเซียนคิดจะทำอะไร อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ ก็จบไปแล้วครับ ก็ไปแล้วนะครับบายกดติดตามมาได้นะ